ขอเก็บตังค์แป๊บ
<chuckles> ตังค์เยอะ
ตังค์เยอะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนวิชูทิศ
อ่า
นะครับ หลังจากที่กิจกรรมการเรียนการสอนฟุตบอลที่ Panda FC เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
แล้วก็ได้คุยกับน้องๆสมาชิกรุ่น 15 ปีทั้ง2ทีม ทั้งเป็นตัวแทนของ G-Folk เองแล้วก็สมาชิกใหม่ที่ใช้ชื่อว่ารวมเพื่อน
อืม
2 ทีมรุ่น 15 วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศ จากทุกทีเราจะไปติดตามสถานการณ์ของ เสาสุนันกับ Thai-Japan
ใช่ที่
แต่วันนี้เราก็จะไปอยู่นะแต่ก่อนที่จะไป
แต่เรา มานี่ก่อน
มานี่ก่อน
มาสอดแนมก่อน
สอดแนมอีกหนึ่งทีมที่ร่วมกิจกรรมกับเราในวันที่ 29 นี้ก็วิชุทิศนั่นเอง
โอ้โห
อันนี้มาดูน้องๆเขาซ้อมกันหน่อยนี่ ตอนสายชนกำลังนี่ ไม่ได้ปานีเลย
<chuckles>
ไม่ได้ปานีเลยเนี่ย อาจารย์โหดไปเปล่าครับ โหดไปเปล่าครับ <laughs> โอ้โห นี่ถ้าประตูรับได้นี่กระเด็นเข้าประตูเลยครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงแล้วเข้าทางไหนเลยเนี่ย เอาได้เต็มๆครับ เราเข้าไปดูเด็กๆนิดนึงกำลังซ้อมกันอยู่ เส้นสนามเส้นสีอะไรเนี่ย เส้นข้าง
เสียงขาวขาว
เส้นขาว
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวรอดูอาจารย์ก่อน อุ้ย สุดยอดจริง อันนี้รุ่นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อดูลีลาโอ้โห จากการประเมิน จากการร่วมกิจกรรมกันมานะ วิชูทิศนี่เป็น ทีมที่น่ากลัวที่สุดแล้วอะ
แข็ง
แข็งมากเลย พื้นปูนด้วย
อ๋อ <chuckles>
<laughs> เราสนามหญ้าเทียมไงนุ่ม
ล้ม อ๋อ
Thai-Japan นี่สนามหญ้าจริง
โอ้โห
เนี่ยเจอวิชูทิศนี่
นุ่มอยู่ แข็งเลย
แข็งเลย
<chuckles>
ที่พูดนี่หมายถึงฝีมือไม่ได้หมายถึงพื้นสนาม
อ๋อ <chuckles>
ได้มาหลายแชมป์แล้ว เดี๋ยวช่วงนี้ให้ ดูน้องๆเขาเล่นไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์ว่างแล้วเดี๋ยวเราค่อย คุยกับอาจารย์สักนิดหน่อย
ครับ
ก่อนที่จะไป Thai-Japan
ฮะ
โอ้โห เกือบโดนระเบิด นู่น ดู
อะไรอ่ะ
นกพิราบ
โอ้โห
ทิ้งระเบิดมาเกือบโดนหัวเลย หลบก่อน